นี่ครับ ผมจะมาสอนวิธี การถอดคาบูครับอาการของรถสะดุดครับ เร่งไม่ขึ้นครับเร่งออกแต่ลมครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ เร่งสูญญากาศครับตัวนี้ ไม่มีอะไรมากครับดูแค่ลูกเร่งครับตัวนี้ โอ้เหมือนเส้นผมบังภูเขาเลยครับ นี่ครับเราสังเกตดูครับดึง ดึงดูครับ ว่ามันจะมีรอยแตกไหมครับ ดึงดูไปเรื่อยๆครับ ถามว่าลูกเร่งสึกมีปัญหาไหมครับมีอยู่ครับแต่ว่ามัน มันก็ ขี่ได้อยู่ครับ แต่ว่าถ้าบิดไม่ขึ้นนี่ครับสังเกตดูเลยครับนี่ มันจะมีรอยแตกตัวนี้ใช้ได้อยู่ครับตัวนี้แต่ว่าลูกเร่งสึกครับ ผมก็เลยทางสั่งมาเลยครับ อีกตัวหนึ่งครับนี่ที่ขาดไม่ได้เลยครับนี่ คือหัวใจของคาบูเลยครับนี่ตัวนี้ นี่ครับ เล็กๆครับ มันจะอยู่ประมาณช่องนี้ครับนี่ นี่ครับ อ่าคาบูรุ่นนี้ ไอ้ ปะท่อมไอ้แฟนทอมสองร้อยครับ นี่ครับแฟนทอมสองร้อย รุ่นนี้เลยครับ อะไรแพงมากเลยครับ แต่ก็ต้องยอมครับ นี่ครับแตกครับ เป็นรูเลยครับนี่ครับ นี่นี่ครับรอย นี่คือรอยแตกครับ นี่ครับ สองตัวนี้ครับมันต้องถ้ารถ อาการบิดไม่ขึ้นสตาร์ทติดยาก ถึงไม่ติดเลยครับ ถ้ามันแตก ใหญ่ๆรถ จะไม่ติดเลยครับ ถ้าตามภาษาช่างก็เอามืออุดคาบูครับ มันจะ ติด แต่ว่ารถจะไม่ปกตินะครับ นี่ครับสังเกตดูง่ายๆครับ มันแตก อันนี้คือผมเอา กาวแปะแล้วครับ แต่ว่าผมสั่งมาแล้วครับ เอากาวแปะลองดูครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดสับตะไคร้กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ